นี่บรรยากาศตอนเช้าที่บ้านนะคะ กว่าจะลงไปได้ต้องเช็คโซเชียลเน็ตเวิร์กก่อน นี่คนนี้ก็อดทนนั่งรอ ไม่บ่นด้วย
Writing a very important business email, actually.
เช็คอีเมล ทิกิ หิวยังลูกฮะหิวยังคะ นั่งอดทนรอแล้วลูกเนาะ รอมามี daddy ลงไปข้างล่างเลยลูกอืม อืมกระพริบตา ดินเนอร์วันนี้นะคะ วัน Boxing Day วันที่ ยี่สิบหก ธันวา นี้ค่ะ เบอร์เกอร์ วันนี้ราดด้วยชีส หิว
Yes.
I want some hot tea, please.
I, yes, darling. And
I cannot go. I have a cat here.
and and,
Look.
and don't don't turn off the, the, the entertainment and pass the water or take the water out. Which was it you wanted?
I want hot tea, please.
You want hot tea instead, right? Well, if you just wait a minute, I'm going to put the washing on and do a few jobs in the kitchen.
Mm-hmm.
Then I'll come back with tea
Mm.
and I'll turn on the media for you again. Is that all right?
Yes, thank you.
Anything else you'd like?
Thank you.
A massage?
No.
You trim your toenails?
Thank you.
<laughs> Tiki.
<laughs> ดูทิกิตื่นเลย
I'm not shouting at you, baby. It's all right.
<laughs> Thank you.
The tea you ordered, madame.
Thank you.
I've got to pass it to you, of course, when the time comes. I'll put it round this way, it's easy for me.
Very good service.
Yes.
This is called cat on the lap service.
Yeah. Cheeky bugger service.
In a desperate bid for attention, the virus infects beloved Hollywood everyman and occasional C G I cowboy,
สบาย ทุกทีเลยพอเวลามีแมว มานอนบนตัก หิว
Yes.
Tom Hanks,
I want some tea, please.
providing news networks with an irresistible celebrity angle
Yes, your, your Highness, your Highness.
to the otherwise boring deadly pandemic.
Does Madam want a cake with it?
<laughs> ห้ามรบกวนแมวไง
She's such a good excuse, this cat.
Being a leading man, he
Want a cake?
Cake later, thank you.
vote if he had.
อาหารเย็นวันนี้นะคะ อยู่บ้านทั้งวันเลยไม่ได้ไปไหน เป็นกะเพราเนื้อกับไข่ดาวสองฟองค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นหน้าหนาว เราสองคนมาสต็อกอาหาร
This is more than we spend on our own food.
อาหาร นก อาหารนกหีบหนึ่งเลย สิบสี่ปอนด์เก้าสิบเก้า แล้วก็แบบเม็ดเล็กๆ อันนี้ให้นก อันนี้ เก้าจุดเก้าเก้า ปอนด์ แล้วก็ซื้อที่ใส่ลูกบอลด้วย ยังไม่มีที่ใส่ลูกบอล สวัสดีวันพุธที่สามสิบธันวาคมค่ะเพื่อนๆช่อง OH Life Vlog ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ อีกยี่สิบนาทีเก้าโมงเช้าค่ะ มืดมาก
Good morning.
มืดแล้วก็หนาว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะจุดไฟแล้วค่ะ ผิงไฟกัน เหมือน เหมือนเดิมนะคะ ทุกเช้า เหมือนอยู่เมืองไทยเลยก็คือ เราจะทานแต่กาแฟดำ โอ้ โอ้บ้ามากเลย หนาวขนาดนี้โอยังกินกาแฟเย็นนะเพื่อนๆ <laughs> กินกาแฟดำกันแล้วก็นู่นตอนเที่ยงนู่นหาถึงจะได้กินอาหารเช้าและเที่ยง แล้วโอก็เป็นคนขี้เบื่อด้วย อาหารเช้าและเที่ยงโอก็ชอบ ชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าฮิวนี้เขาก็สามารถกิน กินเบคอนกินอะไรอย่างเงี้ย ไข่ดาว เบคอนฮอทดอกได้ ต่อเป็นคนขี้เบื่อ บรรยากาศเช้านี้ก็น้ำค้างแข็งลงค่ะ น้ำค้างแข็งลงรถเนี่ยดู รถมันสีขาวมันจะมองไม่ค่อยเห็นแต่รถสีแดงอ่ะ เห็นชัดเลย ว่าน้ำค้างแข็งลง เนี่ยค่ะ บรรยากาศเช้าๆ นั่งดื่มกาแฟ แมวร้องเหมียวเหมียวอยากออกไปข้างนอก เปิดประตูให้ออกไปก็ Tiki รู้แล้วเดี๋ยวนี้ เจอความหนาวบ่อยๆ Tiki เริ่มเริ่มรู้แล้ว Are you done the coffee honey? ไม่โอ้ไปไหนมาไหนเราต้องปิดไฟค่ะเพื่อนๆประหยัด ประหยัดไฟเพราะไม่มีคนอยู่แล้วก็ปิด แต่แต่ไฟโถงนี้เราจะเปิดเอาไว้ ส่วนม่าน ม่านตรงนี้ก็ต้องปิดเอาไว้เพราะว่าไอเย็น ไอเย็นมันเข้ามาค่ะ มันเย็นเย็นทะลุกระจก แต่บ้านหลังนี้ดีอยู่นะคะเพื่อนๆ เราจะมีที่วัดอุณหภูมิไว้ที่บ้าน นี่นี่ในบ้าน ยี่สิบเอ็ดองศา ข้างบน ยี่สิบสี่ องศา ก็โดยธรรมชาติเนาะ ความร้อนมันจะระเหยขึ้นข้างบนเนาะ ข้างบนมันก็เลยจะร้อนกว่า ข้างล่างนี่ ยี่สิบเอ็ด เห็นที่บอกว่าบ้านหลังนี้มันเก็บความร้อนได้ดี ตอนเราเข้านอนอย่างเงี้ย อุณหภูมิจากข้างล่าง ยี่สิบสอง พอตื่นเช้ามาบางวันมันลดลงเหลือแค่ สิบเก้า อะไรเงี้ย แต่วันนี้มันมัน ยี่สิบเอ็ด แล้ว เพราะว่าฮีเตอร์มันเปิด เปิดไปนานแล้วค่ะ อุณหภูมิมันก็เลยเพิ่มมากขึ้น เนี่ยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศ <laughs> ถามว่าหนาวไหม หนาว หนาวแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็ร้อนแล้วค่ะ ถ้าจุดเตาฝิงผิงนะคะ จะร้อนทั่วบ้านเลย ทิกิ
He's upstairs.
ทิกิ you wanna come down? Daddy gonna put on fire. อืม ทิกิชอบชอบให้ลูบตรงบันไดมากเลย ตอนไหนเกิดอาการมีความต้องการ ก็จะร้องเหมียวเหมียวที่บันไดให้ เรามาลูบ
It's the best place to be stroked, isn't it, Tiki?
อืม
Sitting on the stairs for some reason.
ชอบให้พ่อให้แม่มาลูบตรงบันได เป็นที่โปรดของนาง คนไม่เคยมีบันได ไป come on มีอันนึงนะที่ทิกิไม่ชอบทำแล้วปุ๊บวิ่งหนีจุดเลย คือเปิดลิ้นชักโต๊ะนั้น ฮิว
Yes.
Can you open the drawer get me the alcohol wipe please? ไปจุดเลย <laughs> ที่นั่งโปรดของทิกิ หลังหัวฮิว แล้วตรงนี้มีไอ้นี่ไงเครื่องทำความร้อนเฮ้ยทิกิหนูอุ่นนะไหมลูก นั่งตรงนี้หนูอุ่นได้ไหมลูก หลังจากที่ฮิวก่อไฟเสร็จนะคะ ก่อไฟเสร็จเพื่อลูกเลยนู่น ฮิวก็ขึ้นไปทำงานเอกสารข้างบนค่ะ ไปทำไปแจ้งรัฐบาล เงิน pension ก็คือเงินเกษียณเนาะของรัฐบาลที่จ่ายให้ทุก สี่สิบ วันหรือ สี่สิบห้า วันนี่แหละ คือย้ายย้ายธนาคาร เพราะว่าโอกับฮิวนี่เริ่มเริ่มจัดระเบียบบัญชีธนาคาร คือเริ่มวางแผนการใช้เงินต่อเดือนว่าเราใช้เงินต่อเดือนเท่าไหร่ ใช้ไปค่านู้นค่านี้เท่าไหร่ เราก็เลยจะโยกเงินที่เป็นเงินเดือนทุกเดือนเข้าในอีกบัญชีหนึ่งอะค่ะ เราแยกประเภทแบงค์เนาะตอนแรกเรามีเรามีกันแค่สองแบงค์นี่แหละ เงินเงินบำนาญของรัฐบาลมันจะเข้าในบัญชีที่เป็นบัญชีที่เราใช้กับบัตรเดบิตเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะเงินบำนาญจะเข้าอันนี้ เป็นยอดเท่านี้เนาะแล้วก็กักเอาไว้ละโอเค ทุกเดือนมันจะเข้าเท่านี้ ส่วนเงินของบำนาญจากบริษัทมันจะเข้าอีกแบงก์หนึ่งซึ่งเป็นบัญชีเงินออม เราก็คำนวณว่าเราจะชักออกมาแค่ไม่กี่ร้อยปอนด์เพื่อมาใส่ในบัญชีที่เราเป็นบัญชีใช้ทุกวัน มันก็จะมารวมกับบัญชี มันก็จะมารวมกับเงินบำนาญจากรัฐบาล มันก็จะพอดีใช้จ่ายในเดือนนึงเนาะ ปรากฏว่ามันมีปัญหาก็คือเงินบำนาญรัฐบาลมันจ่ายไม่มาตรงเวลาทุกเดือน มันจะมาประมาณวันที่สิบไปแล้วหรือยี่สิบ แล้วมันก็จะไม่ตรงกันทุกเดือน เพราะว่าเขาจ่ายเงินบำนาญให้ทุกสี่สิบห้าวันหรือสี่สิบวันนี่แหละจำไม่ได้ แต่ไม่ใช่ทุกเดือนนะ คือไม่ใช่ทุกสามสิบวันอะไรเงี้ย ปรากฏว่าพอเราลองใช้เงินที่มันเป็นบัญชีใช้ทุกทุกวันอะเป็น daily อะเป็นเงินค่าใช้จ่ายประจำวันปรากฏว่าเงินมันไม่พอเลยต้องกลับเข้าไปในบัญชีเงินออมเพื่อไปจกเอาเงินออกมา ฮิวก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเขียนจดหมายไปบอกรัฐบาลว่าให้ย้ายบัญชีค่ะ ก็คือให้ไปเข้าบัญชีเงินออมให้หมด แล้วทุกเดือนฮิวก็คือจะต้องเข้าไปในบัญชีเงินออม เอาเงินออกมาแค่ยอดค่าใช้จ่ายต่อเดือนที่เราพยากรณ์เอาไว้อะค่ะ เพราะว่าเราจะได้เริ่มมีเงินออมเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าโอตอนไหนจะได้ทำงาน แล้วเงินที่โอกักเอาไว้สำหรับเป็นเงินเดือนของแม่มันก็เริ่มใกล้จะหมดเนาะ ตอนนี้โอก็ต้องเริ่มศึกษาหาแอปในการโอนเงินประจำเดือนกลับไปให้แม่อะไรเงี้ย แล้วก็ในไม่ช้าโอก็ต้องทำงานนะเพื่อนๆ ทำงานหางานอะไรที่คิดว่าตัวเองชอบแล้วก็สามารถทำได้นาน โอสังเกตคนที่นี่เขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนงานนะเพื่อนๆ เขาจะทำแล้วก็ทำอยู่ไปได้นานๆเลยอะไรเงี้ย ตอนนี้ฮิวก็เลยไปขึ้นไปไปเขียนจดหมายเปลี่ยนธนาคารย้าย บอกบอกรัฐบาลให้ให้ย้ายแบงก์แล้วก็ไปเขียนจดหมาย ไม่ใช่จดหมายสิ เป็นเหมือนโน้ตอะค่ะ เป็นเหมือนโน้ตบอกโอว่าถ้าฮิวตายแล้วอะไรเงี้ยโอจะต้องติดต่อใคร แล้วก็บ้านหลังนี้มันมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงโอจะต้องเข้าไปเว็บไหนไปจ่ายอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ คือเตรียมเอาไว้ ส่วนโอก็บอกฮิวเหมือนกัน โน้ตโอก็ไม่ต้องเขียนเลยง่ายๆ ถ้าฉันตายก็ทำงานศพที่นี่ แล้วก็เผาได้กระดูกส่วนหนึ่งก็ไปโปรยในทะเลหน้า Bamburgh Castle โอชอบแถวนั้นมันสวยดี แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เอาให้แม่ แล้วก็ทำเอาให้แม่ที่เมืองไทยแค่นี้เอง ง่ายๆ แล้วโอก็ไม่ได้มีสมบัติอะไรเลยที่นี่ แต่ของฮิวเยอะนิดนึง เพราะว่าโอจะต้องไปติดต่ออะไรยังไง คือประมาณว่าทำเป็น black book เอาไว้อะค่ะ ตอนที่อยู่เมืองไทยทำไปแล้วนะ รอบหนึ่งตอนนั้นคิดว่าจะอยู่เมืองไทยเนาะ ก็จะฮิวก็จะบอกว่าทำยังไงยังไงบ้าง แล้วก็ทรัพย์สินอะไรของฮิวพวกกล้องถ่ายรูปเนี้ยให้ลูกชายนู่นนั่นนี่เนาะ แต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่อังกฤษมันก็จะมีเวอร์ชันมันก็จะเปลี่ยนไปเนาะ ก็ต้องเขียนเยอะกว่าเดิม เพราะว่าบ้านหลังนี้อะไรยังไงค่าใช้จ่ายเยอะมากเลย โอ้ต้องมาเรียนรู้ในการ run และก็บริหารบ้านหลังนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าค่าใช้จ่ายเยอะอยู่นะคะ เยอะ มีที่เราต้องจ่ายก็คือเราต้องจ่ายค่าทีวี มันเป็นค่า license นะคะ ก็คือค่ารายเดือนที่ดูทีวี สตาร์ทีวี แล้วก็มีค่าแก๊สที่เราจะต้องเติมก็คือเอาถังไปเปลี่ยนไปเติม แล้วก็ค่าน้ำมันดิบที่เราจะต้องเติมแท้งเอาไว้เวลาหน้าหนาว แล้วก็ค่าไฟที่นี่ แล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ต แล้วก็ค่า Council Tax หกหรือห้าเนี่ย <laughs> นับไป อันนี้เท่าที่โอรู้นะ ที่โอรู้แต่ยังไม่ได้อ่านโน้ตที่ฮิวกำลังเขียน อืม แล้วก็เท่านี้แหละที่โอรู้
Yeah, yeah.
เพื่อนๆ เยอะเหมือนกัน อาหารเช้าวันนี้ของโอนะคะ เป็นหมูผัดกิมจิ ตึง อยากกิน ส่วนของฮิวเหมือนเดิม You can have same thing all over and over again without getting bored.
No, I'm bored.
<laughs>
I have no choice.
ได้เวลาดื่มชา นี่คือชาคอลเลกชันที่โอมีในบ้าน ฮิวจะชอบดื่มสองอันนี้ ส่วนโอจะชอบดื่มอันนี้บ่อยๆเลย เพราะว่าช่วยให้นอนหลับตอนเย็นๆ จริงๆจะเป็นยี่ห้อ ยี่ห้อนี้นะคะ Twining แล้วเขียนข้างหน้าว่า Sleep เป็นรส mix ของบลูเบอร์รี่ พวกเบอร์รี่ต่างๆ พอดีว่าช่วงนี้มันหมดขาดตลาดเราก็เลยต้องซื้ออันนี้มากินแทน แต่ก็ work เหมือนกันค่ะ นอนหลับดีเหมือนกัน ถ้าทวาย Twinings แบบ Sleep กลับมาก็กลับไปกินอันนั้นค่ะ เพราะว่ามันหอมเบอร์รี่ชอบมากกว่าค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรส lemon ginger ซื้อมาเพราะว่าเผื่อเป็นหวัดเผื่อเป็นไข้ไม่สบาย ทานอันนี้แล้วมันโล่งดีค่ะเพื่อนๆมันมันมันร้อนแล้วมันช่วยโล่งดี ส่วนอันนี้ก็คือแก้ปัญหาท้องผูกค่ะ นี่คือชาคอลเลกชันของอกกับฮิวนะคะ Why we have to get compass?
That's why the moon's going to rise somewhere. No, north.
เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็เป็นบรรยากาศ ที่โอกับฮิวเดินอยู่แถวบ้าน
Have you told them how cold it is?
Yes ตอนนี้น่าจะอุ่นขึ้นเป็นหนึ่งองศามั้ง maybe still maybe it's gone up to be one degree.
Maybe.
เพราะว่าแดดเริ่มออก หิมะเริ่มละลายแล้วค่ะ
Still plenty of frozen stuff around, so
อืม
it's still around freezing.
ดูนี่ดิ น้ำ หิว be careful slip อ้า broken เลย
Not very thick.
อืม แตกได้ เออ
Come on.
พื้นตรงนี้เดินต้องระวังมากเลยค่ะ ระวังลื่น นี่ น้ำแข็ง อุ้ย Thank you.
Drama, Mark.
ดราม่ามากโอ้
Come round a bit.
Thank you.
Are you feel okay? Little walk?
Yeah.
You like it?
Yeah. So my breathing's not so good when it's this cold. I liked it.
วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ ธันวาคมแล้วเนาะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันสิ้นปีแล้วก็ปีใหม่ตามมาตามลำดับนะคะ โอกพิวก็ wish you happy new year นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ กับปีใหม่ที่จะมาถึงนะคะ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากโรคโควิดเนาะ ถ้าปิด ถ้าติด ถ้าเป็นแล้วก็ขอให้หายไวๆนะคะ ขอให้อาการแบบว่าดีขึ้นไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเนาะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนานะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง OH Life Vlog เนาะ เราก็อยู่มาด้วยกันอีกปีหนึ่ง <laughs> แล้วก็เราก็เปลี่ยนแปลงมาอยู่ต่างประเทศละ มีอะไรให้โอต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะคะ สถานการณ์โควิดที่ประเทศอังกฤษก็จะรุนแรงขึ้นเยอะ เจอทั้งโควิด เจอทั้ง Brexit ประเทศอังกฤษหนักเลย
And winter.
<laughs> เออ แล้วก็มาเจอหน้าหนาวอีก แต่ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปค่ะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเทวดาประจำตัวคุ้มครองเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขปลอดภัย สุขภาพดี เฮงเฮงรวยรวยสวยสวยๆ เราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
Bye bye. สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินที่ชายทุ่งนะคะ ทุ่งแกะ
You have just got to play your part now
Stay at home, we are tier four.
in bringing us back from this very dangerous.